นาวาร่ามาโหลดหลังเหลือ 3 นิ้วสอดช่างแบงค์กระต่ายจากร้านสตางค์ล้อโตธิดาเซอร์วิสมาแล้วสำหรับนาวาร่าคันนี้ค่ะลูกค้าเข้ามาต้องการให้ช่างแบงค์โหลดหลังให้เหลือ
ค่ะ
3 นิ้วสอดช่างค่ะ ซึ่งช่างก็ได้ดูเรียบร้อยแล้วเนี่ยลูกค้าดัดแหนบมาเรียบร้อยเลยแหละเพราะแหนบมันตรงมากเลยนะคะ
คัน
เพราะฉะนั้นไม่ไปยุ่งกับแหนบลูกค้าแต่เราจะทำการใส่ก้อนโหลดให้ลูกค้าค่ะ
เราจะ ใส่
หลังจากคุยกันเรียบร้อยแล้วได้ระยะที่ต้องการแล้วก็ไปเลยค่ะ สรุปคันนี้คือใส่ก้อนโหลด 2 นิ้วค่ะ ก็จะได้ 3 นิ้วสอดช่างแบงค์แล้วก็ปล่อยให้ช่างทำการขึ้นแม่แรงถอดล้อกันไปส่วนเรามาหยิบชุดโหลดนี่จ้าเป็นชุดโหลดแล้วก็สันแหลกค่ะเดี๋ยวไปแจกแจงให้ช่างกันดีกว่าแล้วเราไปชมใต้ท้องรถกันเลยค่ะนี่ช่างเสือก็กำลังทำการแป้นแหนบออกจากสาแหลกน็อตทั้ง
เรามา เรียบร้อย คลาย
4 ตัวเลยนี่จ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะช่างแบงค์ทำการยกเพลาขึ้นเพื่อที่จะได้ทำการเอาก้อนโหลดใส่เข้าไปใต้เพลาแบบนี้เลยจ้าเรียบร้อยแล้วสาแหลกชุดใหม่ก็มาเลยค่ะ
ยก
ใส่ไปเลยจ้าจากนั้นจ้าเดี๋ยวเราจะเอาแป้นแหนบมาใส่ขันน็อตที่มือกันน็อตปีนเกลียวให้เรียบร้อยค่ะ หลังจากนั้นบล็อกไฟฟ้าบล็อกลมอัดต่อให้แน่นไปเลยค่ะทุกคนค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วใส่โช้คเดี๋ยวเราก็จะได้เห็นทรงแล้วตอนนี้ก็ทำการดูช่างเอาน็อตใส่สแลกอัดด้วยบล็อกไฟฟ้าไปก่อนจากไกลเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนค่ะประกอบเสร็จเรียบร้อยทั้งสองฝั่งแล้วดูภายในคร่าวๆก่อนที่จะทำการเอาสามขาออกจะเอาช่างทำการใส่ล้อไปเลยค่ะ
ให้มัน แต่ค่ะ เรียบ
ร้อยแล้วค่ะขึ้นแม่แรงเอาสามขาออกทรงก็ประมาณนี้เห็นไหมแหนบลูกค้าตรงมาแล้วเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ไปยุ่งกับแหนบลูกค้านะเราก็จะใส่ก้อนโหลดก็จะโหลดเพิ่มลงมาได้อีก
ประ
3 นิ้วสอดตามที่ลูกค้าต้องการเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านนอกกันทรงก็จะประมาณนี้เลยค่ะช่างเสือวัดช่างแบงค์รับเงินแล้วก็ส่งงานลูกค้าได้เลยค่ะขอบพระคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ
เสร็จเรียบ พอ
ที่เข้ามาใช้บริการที่ร้านสตางค์ล้อโตอยู่พุทธมณฑลสาย3ติดไฟแดงตรงข้ามโรงเรียนสารศาสตร์ค่ะเต็มลำเรียบร้อยแล้วค่ะ
เต็ม
เดินทางปลอดภัยค่ะร้านสตางค์ล้อโตอยู่พุทธมณฑลสาย3ติดไฟแดงตรงข้ามโรงเรียนสารศาสตร์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ